ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไทก้าพัฒนาทั่วโลก
รายการที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้และทำความรู้จักกับภารกิจหน้าที่ของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ หรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันว่าไทก้าค่ะ
วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม ราศีเมธนักศึกษาฝึกงานจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตอนนี้ฝึกงานอยู่ที่สำนักงานเลขานุการกรมครับ
และดิฉันหมีมีนักศึกษาฝึกงานจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตอนนี้ฝึกงานอยู่ที่กองความร่วมมือด้านทุนค่ะ
อี พี นี้นะครับจะเป็น อี พี ที่ค่อนข้างพิเศษครับ เพราะว่าเป็น อี พี ที่ในหนึ่งปีครับมีแค่ครั้งเดียว ซึ่งเป็นชื่อ อี พี ว่าอะไรครับ
นี่นะเหรอ Intern ไทก้า
เย้ครับงั้นเราเริ่มจากการแนะนำตัวเพื่อนๆของเราที่ฝึกงานด้วยกันเลยไหมครับ
เริ่มจากทางฝั่งนี้ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ มะนาวค่ะ มาจากคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ตอนนี้ฝึกงานอยู่ที่กองความร่วมมือด้านทุนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกจันทร์ค่ะ มาจากรัฐศาสตร์ มสว ค่ะ ตอนนี้กำลังฝึกงานอยู่ที่กองความร่วมมือด้านทุนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแบมค่ะ มาจากคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตอนนี้ฝึกงานที่กองส่งเสริมและประสานความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหนูพุกค่ะ รัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะ ตอนนี้กำลังฝึกงานอยู่ที่กองความร่วมมือเพื่อการพัฒนาค่ะ
สวัสดีค่ะผักกาดค่ะ รัฐศาสตร์มสวนะคะ ตอนนี้ฝึกงานอยู่ที่กองความร่วมมือเพื่อการพัฒนาค่ะ
สวัสดีค่ะชดอมนะคะรัฐศาสตร์จุฬาค่ะ ก็ฝึกงานอยู่ที่กองความร่วมมือเพื่อการพัฒนาเช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิ่นนะคะ มาจากมสว ค่ะ คณะมนุษยศาสตร์ค่ะ ฝึกงานอยู่ที่กองความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้มค่ะ มาจากอักษรศาสตร์ศิลปากรค่ะ ตอนนี้ฝึกงานอยู่ที่กองความร่วมมือด้านทุนค่ะ
ครับเมื่อแนะนำตัวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ควรจะไปเริ่มคำถามแรกที่เป็นคำถามยอดฮิตเลยไหมครับที่แบบว่าเวลาเราจะคุยเรื่องฝึกงานเนี่ยคำถามนี้คือแบบไม่มีไม่ได้ นั่นคือคำถามว่าอะไรครับ
นั่นคือคำถามที่ว่าทำยังไงถึงจะได้มาฝึกงานที่กรมความร่วมมือระหว่างประเทศนั่นเองค่ะอ่ะไหนเพื่อนๆมีใครอยากจะแชร์ตรงนี้บ้างไหมคะอ่ะได้เลยใกล้
ๆโอเคครับไปที่คุณอุ้มกันเลย
ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะมาฝึกงานที่เนี่ยเราต้องรู้แหล่งที่เราจะสมัครก่อนค่ะ ซึ่งเราจะรู้ได้นะคะจากเพจของกระทรวงการต่างประเทศที่จะประกาศนะคะ รับสมัครในช่วงเดือนมกราคมค่ะ แล้วก็ในช่วงนั้นมหาวิทยาลัยเองนะคะ ก็จะมีการประชาสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับการเปิดรับสมัครนักศึกษาฝึกงานของกระทรวงการต่างประเทศด้วยค่ะ
สิ่งที่กระทรวง require เลยนะคะ ก็คือจะต้องเป็นนักศึกษาปริญญาตรีในชั้นปีที่ สาม หรือว่า สี่ ค่ะ แล้วก็เอกสารที่เราจะต้องเตรียมมาเนี่ยเลยคือ หนึ่ง รูปภาพค่ะ รูปถ่าย หนึ่ง นิ้ว สอง สำเนาบัตรประชาชน สาม ทรานสคริปต์ สี่ จะเป็นหนังสือส่งตัวจากทางมหาลัยนะคะ แล้วก็ห้าเนี่ยสำคัญที่สุดเลยก็คือจะเป็นเป็นบทเรียงความนะคะ ที่ทางกระทรวงเนี่ยจะกำหนดหัวข้อมาให้ โดยปีนี้เนี่ยจะกำหนดหัวข้อว่าทำไมเราเนี่ยจึงอยากที่จะต้องการที่จะมาฝึกงานที่กระทรวงการต่างประเทศค่ะ โดยในทุกๆ ปีเนี่ยก็จะมีหัวข้อที่แตกต่างกันไปในแต่ละปีนะคะในการประกาศผลของทางกระทรวงเนี่ยจะประกาศในช่วงมีนาคมค่ะ
ครับแต่ว่าวิธีการที่จะมาฝึกงานนะครับก็ไม่ได้มีเพียงแค่วิธีเดียวเนาะเพราะว่าอย่างผมเนี่ยก็ไม่ได้เข้าเออมาฝึกงานผ่านเออโครงการ เอ็ม เอฟ เอ Internship Program นะครับแต่ว่าเข้าผ่านการยื่นตรงนะครับก็คือใช้เอกสาร สาม อย่างนะครับก็คืออันแรกเป็นใบเกรดครับอันที่ สอง จะเป็น ซี วี หรือว่า Resume แล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะเป็นหนังสือขอส่งตัวจากเออมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเวลาเราจะยื่นรับตรงเนี่ยเราก็จะต้องมีการโทรติดต่อประสานงานกับเออทางกรมหรือว่าทางหน่วยงานนั้นก่อนนะครับก็คือถ้าสมมุติว่าเขามีการเปิดรับนะครับเราถึงจะสามารถยื่นเอกสารหรือว่าจะดำเนินเรื่องต่อได้ครับ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าแต่ละปีเนี่ยมีจำนวนการเปิดรับเนาะนักศึกษาฝึกงานเนี่ยเท่าไหร่
อืม อ่าใช่
อ่าซึ่งต้องต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีการกำหนดตายตัวเนาะทางกระทรวงเนี่ยทางโครงการ เอ็ม เอ Internship Program เนี่ยคือแต่ละปีเนี่ยจำนวนของนักศึกษาฝึกงานเนี่ยไม่เท่ากันมันแล้วแต่ความต้องการของแต่ละกรมด้วยเนาะซึ่งฉันเนี่ยก็อยากให้ติดตามดีกว่านะเพราะว่าแต่ละกรมเนี่ยบางปีก็มีความต้องการมากน้อยไม่เท่ากัน
แต่ละกรมปีนั้นอาจจะพอแล้วอาจจะไม่ได้เปิดรับนักศึกษาฝึกงานก็เป็นไปได้
อาอาจจะไม่ได้เปิดรับก็ได้ นะคะฉะนั้นต้องติดตามผ่านเว็บไซต์ของกระทรวงอย่างต่อเนื่องเนาะอืมประมาณนี้
อ่ะก็ฝากไว้สำหรับคนที่สนใจฝึกงานที่เอ่อกรมความร่วมมือระหว่างประเทศหรือว่าจะเป็นกรมอื่นๆในกระทรวงการต่างประเทศเนาะก็อยากให้ติดตามเว็บไซต์ของกระทรวงเอาไว้แล้วก็หรือถ้าสนใจกรมนั้นๆเลยก็อยากให้ติดตามเอ่อเพจ Facebook หรือว่าช่องทางติดต่อของกรมนั้นๆเอาไว้นะคะ
ใช่ครับแล้วก็ถ้าอย่างเงี้ยเหมือนทุกคนได้มาฝึกงานแล้วเนี่ยคือตอนแรกทุกคนเนี่ยเออทำไมถึงอยากฝึกงานที่นี่กันเหรอครับแบบทุกคนแบบมี motivation จากอะไร
เนาะเป็นเราละกัน ก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราอะเรียนรัฐศาสตร์เนาะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือว่า ไอ อาร์ ซึ่งสิ่งที่เราเรียนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะเอาสิ่งที่เราได้เรียนมาเนี่ยไปใช้เนาะในการฝึกงานเราก็เลยเลือกที่จะมาฝึกงานที่กรมความร่วมมือเพราะเรารู้สึกว่ากรมเนี้ยมีการทำงานที่มันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืน เอส ดี จี Goal นะเรื่องรวมไปถึงเรื่องของความร่วมมือในรูปแบบต่างๆซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราเคยเรียนมาบ้างแต่เราอาจจะไม่ได้ศึกษาอย่างเต็มที่เรารู้สึกว่าการฝึกงานที่นี่เนี่ยมันน่าจะเติมเต็ม สิ่งที่เราอยากจะศึกษาเนาะประเด็นเรื่องการพัฒนามากขึ้นซึ่งก็ได้เติมเต็มจริงๆอ่า
เติมนิดนึงละกันแชร์ในมุมของเราเนาะคือเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะเรียนคณะรัฐศาสตร์เนาะแต่จะเรียกว่าฝึกฝึกตรงสายไหมก็ไม่เชิงเพราะว่าสาขาที่อยู่เนี่ยคือสาขาการเมืองการปกครองเนาะซึ่ง ก็ทำไมถึงไม่ไปฝึกปลัดหรือเปล่าคนรู้ถึงการปกครองทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
ใช่ตอนแรกนี่ก็สงสัยเหมือนกันว่าแบบเออปกครองปกติเขาต้องไปฝึกปลัดกันไม่ใช่หรอเออเขาไปฝึกหน่วยราชการอื่นๆทำไมอยู่ดีมากตได้
ฝึกปลัดหรือเปล่าใช่ไหมแต่ว่า อ่าใช่ ก็อ่ะพูดก่อนว่าด้วยความสนใจก่อนเป็นอันดับแรกเราเราสนใจสายงานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอยู่แล้วแล้วก็เริ่มมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราเรียนในห้องเรียนเนี่ยการเมืองการปกครองเนี่ยมันสามารถนำมาปรับใช้ได้ไหมกับเอิ่มหน่วยงานอื่นๆที่ไม่ใช่หน่วยงานที่แบบเป็นการเมืองการปกครองแบบจ๋าๆอย่างแบบปลัดหรือแบบการทำงานในเอิ่มสำนักนายกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากรู้ว่าการทำงานใน เออ กรมความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยมันสามารถ ดึงศักยภาพของเราออกมาได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็เราอยากที่จะมาค้นหาตัวเองด้วยส่วนหนึ่งเนาะก็อยากจะมารู้ว่าเราเนี่ยอยากทำงานในสายนี้ไหมหรือว่า สายนี้อาจจะไม่ใช่ต้องกลับไปสายในการเมืองการปกครองของตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ก็รู้สึกว่ามันอาจจะใช่นะเออมันก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าพอมาได้ฝึกงานเนี่ยมันใช่
เออ จริง อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าเออกรมนี้ค่ะมันเป็นกรมที่ได้ทำงานแบบมีความเป็นรูปธรรมแบบ people to people เป็นความเชื่อมโยงระดับภาคประชาชนเนาะความร่วมมือเพื่อการพัฒนาก็รู้สึกว่าสนใจเอิ่ม ภาระภารกิจของกรมนี้ก็เลยอยากที่จะลองเข้ามาทำงานดูค่ะอ่ะหลังจากที่เราได้ฟังเพื่อนๆแชร์กันไปแล้วเนาะว่าแบบทำไมถึงอยากมาฝึกงานที่นี่แล้วก็เข้ามาฝึกงานที่นี่กันได้ยังไงทีนี้เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าข้อนี้คือขาดไปไม่ได้เลยคือเราทุกคนมีความคาดหวังอะไรไหมคะในการมาฝึกงานที่ไทก้าอยากจะทราบว่าแบบเอ้ย expect อะไรไว้จากการฝึกงานที่นี่อะได้
ใช่มีใครอยากจะแบบเออ แชร์ประสบการณ์ไหม
ค่ะก็ความคาดหวังของเราเนาะคือเราอยากจะมารู้ว่าไอ้รายละเอียดการทำงานหรือว่าลักษณะการทำงานของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะแบบในกรมความร่วมมือระหว่างประเทศอะมันเป็นยังไงบ้างกว่าจะมาเป็นงานเป็นโครงการหรือว่าเป็นหลักสูตรที่แบบต่างชาติให้ความสนใจอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบต้องมีการเตรียมขั้นตอนเตรียมการหรือว่าวางแผนอะไรยังไงบ้างแล้วก็อีกความคาดหวังหนึ่งของเราก็คือเราอยากที่จะรู้ว่าตลอดการเรียนของเราที่ผ่านมาสามปีเนี่ยสิ่งที่เราได้รับมากับทักษะที่เรามีเนี่ยมันสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้จริงกับการทำงานในสายงานอาชีพที่ตรงสายแบบนี้หรือเปล่า
ขอเสริมนิดนึงค่ะ ก็คือเรานะคะอยู่ในช่วงที่กำลังค้นหาตัวเองค่ะว่าเราเนี่ยชอบงานแบบไหน งานราชการหรือว่างานเอกชนนะคะ การได้มาฝึกงานที่กระทรวงการต่างประเทศกรมความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยก็น่าจะได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง มีเพื่อนได้ไปทำโครงการได้ลงพื้นที่ก็น่าจะสนุกดี แล้วก็อยากรู้ระบบการทำงานว่าเขาทำงานกันยังไง เขามีโครงการอะไรบ้าง แล้วก็อยากจะรู้ว่าความสนใจของตัวเอง แล้วก็ความสามารถของตัวเองเนี่ยสอดคล้องกับ scope ของงานที่นี่ไหม แล้วก็จะได้ช่วยเป็นแบบตัวช่วยในการตัดสินใจเลือกเส้นทางในอนาคตต่อไปค่ะ
อันนี้ขอเสริมนิดนึงสำหรับเราก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่แบบว่าได้ลองมาฝึกงานในหน่วยงานราชการเนื่องจากมันก็ตรงสายแล้วก็เหมือนก็ได้มาฝึกแบบว่าไม่ต้องไปสอบเข้าอะไรเงี้ยแบบไม่ได้แบบลงไปทำงานจริงแต่ว่าอย่างน้อยก็แบบเป็นการได้ลองผิดลองถูกว่าเออเราชอบสายงานที่เราเรียนมาจริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วก็ที่เลือกมาที่นี่เพราะว่าด้วยชื่อกรมอ่ะมันดูเป็นกรมที่แบบ practical ได้ลงมือปฏิบัติจริงอะไรประมาณเนี้ยแบบไม่ได้ดูอยู่แค่แบบยุ่งอยู่แค่แบบทำ paper หรืออะไรแบบที่มันดูซีเรียสเกินไปอะไรเงี้ยความคาดหวังก็คือเอ่อด้วยระบบราชการเราอาจจะเคยได้ยินมาว่าเออมันมีชั้นความลับเยอะเขาอาจจะไม่ให้เราแตะงานอะไรเท่าไหร่แต่ว่าก็หวังว่าแบบเออจะได้ทำงานในหลายๆอย่างที่แบบมันท้าทายความสามารถเราได้ไปลงพื้นที่ปฏิบัติงานจริงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เหมือนของเราเนี่ยเราเองเนี่ยก็คือจริงๆเข้ามาเนี่ยก็คาดหวังว่าเราเนี่ยจะได้เพื่อนได้สังคมใหม่ๆแล้วก็ได้
อ่า
connection นะเป็นพี่ๆหรือว่าเป็นบุคลากรต่างๆที่อยู่ทั้งภายในกรมแล้วก็ภายในกระทรวงเลยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออเนี่ยแบบพอพอมาทำจริงๆทำให้เราได้เพื่อนเราได้แบบพี่ๆแล้วแบบว่าเป็นสังคมที่ดี คือตอนแรกเราก็แบบเออแอบแอบกังวลว่าคือมันจะเป็นยังไงนะสังคมการทำงานเพราะเราเองก็ยังไม่เคยทำงานแต่ว่าพอมาเจอแล้วเนี่ยโอ้โหมันแบบทุกคนแบบเออเอ็นดูมากๆเลยทุกคนแบบใจดีมีแบบมิตรภาพระหว่างกันเราก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยความคาดหวังเนี่ยมันแบบเออ success อยู่นะอะไรเงี้ยอืม
อ่าใช่แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ตอนที่เพื่อนๆแนะนำตัวเนี่ยเพื่อนๆก็ได้แนะนำตัวไปแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยฝึกงานที่กองไหนเนาะทีนี้อยากจะ ให้เพื่อนๆลองแบบว่าแนะนำโครงสร้างหน้าที่ขององค์กรกรมความร่วมมือของเราให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนิดนึงว่ามันเป็นยังไงบ้างแบบอ่ะสั้นๆโดยสังเขปได้ไหมคะ
อืมได้เลยครับกรมความร่วมมือของเรานะครับจะแบ่งเอ่อกองออกเป็นทั้งหมดสี่กองครับกองแรกจะเป็นกองสำนักงานเลขานุการกรมกองที่สองจะเป็นกองส่งเสริมและประสานความร่วมมือระหว่างประเทศครับและกองที่สามนะครับก็จะเป็นกองเอ่อความร่วมมือเพื่อการพัฒนาครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นกองความร่วมมือด้านทุนครับส่วนตัวผมนะครับได้ฝึกงานที่กองสำนักงานเลขานุการกรมครับงานส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นงานทั้งงานธุรการงานประชาสัมพันธ์ครับซึ่งทางกองเราเนี่ยก็จะดูแลเหมือนเป็นฝ่ายบริหารของเออองค์กรนะครับ เพราะว่าจะมีตั้งแต่มีการจัดเวิร์กช็อปมีการจัดงานต่างๆ รวมไปถึงการถ่ายรูปหรือว่าการประชาสัมพันธ์ผ่านเออเว็บไซต์กระทรวงนะครับ คือถ้าอยากรู้ว่างานกองเราทำอะไรเนี่ยก็คือสามารถดูได้ที่เว็บไซต์กรมเลยครับ เพราะว่าจะมีทุกอย่างบอกไว้เลยครับ
หรือว่าทุกๆอย่างที่ผ่านออกไปสู่ Facebook หรือว่าเว็บไซต์เนี่ยก็คือเป็นผลงานของ
เป็นงานของ สลกครับสำนักงานเลขานุการกรมใช่ทั้งหมดเลยครับผม
อันนี้นะคะเป็นกองส่งเสริมและประสานความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะขอเรียกสั้นๆว่ากองส่งเสริมนะคะ กองส่งเสริมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มงานหลักๆค่ะก็คือกลุ่มงานวางแผนแล้วก็กลุ่มงานหุ้นส่วนค่ะ โดยภารกิจหลักของกองเรานะคะก็คือจะศึกษาประมวลและก็วิเคราะห์แนวโน้มความร่วมมือนำไปจัดทำเป็น นโยบายและแผนความร่วมมือเพื่อการพัฒนาค่ะ แล้วก็รวมถึงมีการประสานกับหน่วยงานต่างๆค่ะทั้งในประเทศต่างประเทศองค์การระหว่างประเทศและประเทศคู่เจรจาค่ะ
ค่ะต่อมานะคะจะเป็นกองความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประประเทศค่ะโดยจะแบ่งออกประมาณหกฝ่ายนะคะโดยอย่างฝ่ายแรกนะคะจะเป็นฝ่ายเศรษฐกิจฝ่ายที่สองจะเป็น เอส อี พี จะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงฝ่ายที่สามจะเป็นอ่าทักษะแรงงานค่ะฝ่ายที่สี่จะเป็น เอฟ เอฟ ที หรือว่าเป็นอาสาสมัครเพื่อนไทยนะคะฝ่ายที่ห้าจะเป็นโครงการสาธารณสุขค่ะและหกจะเป็นโครงการหลวงโดยหน้าที่หลักๆภารกิจของกองเรานะคะก็คือจะทำเป็นอ่าเป็นผู้ประสานงานการลงพื้นที่ แล้วก็ทำเอกสารค่ะในการประสานงานค่ะ
ค่ะกองสุดท้ายก็คือกองความร่วมมือด้านทุนค่ะก็ตามชื่อเลยจะเป็นกองที่ดูแลเกี่ยวกับการให้ทุนข้าราชการทั้งในประเทศไทยและนอกประเทศไทยค่ะก็เอ่อภายในกองจะแบ่งเป็นกลุ่มงานหลักๆสามกลุ่มงานค่ะกลุ่มงานแรกก็คือกลุ่มงานทุนศึกษาค่ะกลุ่มงานที่สองคือกลุ่มงานทุนอบรมและกลุ่มงานที่สามคือกลุ่มงานทุนรับความร่วมมือวิจัยและอาสาสมัครต่างประเทศค่ะ
ครับแล้วอย่างนี้เนี่ยทุกคนที่ได้ทำงานในแต่ละกองเนี่ยครับเออพอเข้ามาแล้วเนี่ยได้ทำงานอะไรกันบ้างเพื่อนๆได้ทำงานอะไรกันบ้างอยากให้แชร์ให้เออคนที่ฟังอะครับได้ได้รู้ว่าเอองานของกรมเราจริงๆเนี่ยทำอะไรบ้างครับ
โอเคก็เป็นของกอง อ่าความร่วมมือเพื่อการพัฒนาก่อนละกันเนาะคืออย่างที่ปิ่นได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยว่าเราเนี่ยทำหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของเอกสารเนาะแล้วก็เป็นการรวบรวมเอกสารต่างๆเนาะที่เกี่ยวข้องกับโครงการเนาะซึ่งแน่นอนว่าพอมันเป็นคำว่าโครงการเนี่ย ในกองเราเนี่ยมีโครงการเยอะแยะมากมายเลยซึ่งหนึ่งในโครงการที่เราดูแลอยู่ซึ่งเราก็ได้ได้ฝึกงานที่กลุ่มงานนี้ก็คือ เอฟ เอฟ ที หรือว่า Friend from Thailand ซึ่งก็คือมีชื่อไทยก็คืออาสาสมัครเพื่อนไทย หลายๆคนอาจจะงงว่ามันคืออะไรอธิบายสักนิดหนึ่งละกันอ่าอาสาสมัครเพื่อนไทยเนี่ยมันคือการส่งอาสาสมัครคนไทยเนาะเข้าไปในประเทศที่เป็น partner country เนาะในลักษณะแบบ South South Cooperation อ่าก็คือเป็นความร่วมแบบใต้ใต้เนาะซึ่งมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับเราเพราะพอเราเรียนเนี่ยเราก็เรียนในลักษณะที่ว่าเป็นความร่วมแบบเหนือใต้เนาะประเทศที่พัฒนาแล้วช่วยเหลือประเทศที่กำลังพัฒนาอ่าแต่ เอฟ เอฟ ที เนี่ยของเราเนี่ยซึ่งมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยเราจะเน้นให้ความช่วยเหลือเนาะประเทศกำลังพัฒนาเนาะประเทศเพื่อนบ้านเราเนาะแอฟริกาลาตินอเมริการวมถึงประเทศญี่ปุ่นอ่าซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยก็จะพิเศษอย่างหนึ่งจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเนาะซึ่งไทยเราเนี่ยจะส่งอาสาสมัครไปเนี่ยตามประเด็นที่เราเชี่ยวชาญยังไงบ้างอ่ะเกษตรประมงป่าไม้เนาะการสอนภาษาไทยเนาะรวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราเชี่ยวชาญแล้วก็ถนัด หน้าที่ของกลุ่มงานเราอ่ะก็คือการ facilitate เนาะให้ความช่วยเหลือทุกเรื่อง ของอาสาสมัครที่ไปต่างประเทศ สำคัญเลยก็คือถ้าเขามีปัญหาหรือต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเราจะต้องให้ความช่วยเหลือแบบทันทีเลยในการประสานร่วมกับสถานทูตหรือว่าสถานกงสุลใหญ่ที่ประจำที่ประเทศที่เขาไปอ่าซึ่งเอกสารจะเยอะมากแต่ เรารู้สึกว่าสำหรับเราเนี่ยเรา มันมันเป็นความท้าทายดีกว่าเนาะมันเราเหมือนเราได้เราได้เข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของของการช่วยเหลือของการ facilitate พวกเขาอ่าซึ่ง ดีมากๆประมาณนี้อ่า
และได้ข่าวว่าเหมือนว่า เอฟ เอฟ ที เนี่ยมีการเปิดรับสมัครอยู่ไหมช่วงนี้
อ่าคุณเมธพูดถูกใจมากอ่าก็คือตอนนี้เนี่ยเรากำลังเปิดรับสมัครอยู่เนาะสำหรับโครงการอาสาสมัครเพื่อนไทยประจำปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะซึ่งเราจะเปิดจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมอีกสองวันเองเนาะปีนี้เราเปิดรับสิบหกอัตรานะคะอีกแค่สองวันจริงๆมันยังทันอ่าสำหรับคนที่สนใจนะคะก็สามารถสมัครเนาะเข้ามาได้อ่าประมาณนี้
อ่าของเรานะคะก็คือ หนูได้ฝึกสองกองก็คือครึ่งเดือนแรกอะฝึกส่งเสริมแล้วก็ครึ่งเดือนต่อมาก็คือฝึกกองความร่วมมือเพื่อการพัฒนาก็จะได้เห็นกระบวนการงานตั้งแต่เริ่มของส่งเสริมก็จะเป็นประชุมกับเออคู่ประประเทศคู่พัฒนาหรือว่าอาจจะเป็นองค์กร เอ่อใน ในไทยต่างๆอะไรเงี้ยก็จะเห็นตั้งแต่ process การประชุมหารือว่าจะทำความร่วมมือด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเอกสารแล้วก็พอได้ย้ายมาอยู่กองความร่วมมือเนี่ยก็จะเป็นเชิงปฏิบัติมากขึ้นก็จะเอาส่งต่อจากกองส่งเสริมมาปฏิบัติต่ออาจจะมีทำเป็นเอกสาร ทีนี้ก็เป็นเอกสารเชิญ เอ่อผู้เข้าร่วมมาอบรมหลักสูตรต่างๆที่เราคิดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เอ่อพี่ที่กองก็ใจดีแบบหิ้วเราไปลงพื้นที่ด้วยอะไรเงี้ยบางทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลย
อ่าใช่แล้วก็เพื่อนๆแชร์ประสบการณ์ของสองกองไปแล้วก็ส่วนเราเองนะคะฝึกงานอยู่ที่กองความร่วมมือด้านทุนทุกคนได้ยินคำว่าทุนเนี่ยอาจจะแบบมันคืออะไร capital ทุนหรือเปล่าหรือว่ายังไงแต่ว่า
อืมเป็นทุนนิยมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เออ
เงินลงทุนหรือเปล่าเออแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะความร่วมมือด้านทุนของเราเนี่ยหรือชื่ออีกชื่อหนึ่งถ้าถ้าถ้าพูดชื่อนี้ออกไปทุกคนอาจจะออกเลยก็คือ Human Resources Development นั่นเองนะคะนั่นคือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ซึ่งทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเนาะในประเทศถ้า
อืม ใช่
ทรัพยากรมนุษย์ของเราเนี่ยมีความพัฒนาแล้วก็มีการพัฒนาอยู่สม่ำเสมอเนี่ยประเทศของเราก็จะมีความพัฒนาไปพร้อมๆกันทีนี้ค่ะงานของเราเนี่ยที่ได้ทำได้ทำตั้งแต่ทั้งภาคเอกสารแล้วก็ภาคปฏิบัติเลยคือที่กองความร่วมมือด้านทุนเนี่ยจะเป็นการดูเกี่ยวกับว่าอาสาสมัครญี่ปุ่นอาสาสมัครเกาหลีอาสาสมัครอเมริกันหรือว่ามีความร่วมมือทางด้านงานวิจัยที่จะต้องริเริ่มกับประเทศ ต่างๆนะคะ อย่างเช่นเราเนี่ยก็มีโอกาสได้ทำ research เลยตั้งแต่ต้นโครงการ research ข้อมูลให้กับโครงการเพื่อนำมาเขียนเป็นข้อมูลโครงการ แล้วก็เพื่อเอ่อหาข้อมูลโครงการต่อไปว่าการเขียนโครงการเนี่ยควรทำยังไง แล้วก็ ในการออกไป ภาคปฏิบัติเนี่ยก็ได้ทำเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอย่างล่าสุดนะคะก็จะมีพิธีส่งมอบอาสาสมัครญี่ปุ่นที่เขาเข้ามาเป็นอาสาสมัครในไทยเนาะก็ได้รับโอกาสเป็นพิธีกรงานในวันนั้นด้วยก็โห
โอ้โห ก็คือก็คือดีมากเลยนะครับเป็นเป็นเป็นอยากทำเหมือนกันครับตอนแรกก็คือแบบอยากไปช่วยเอออยากจะไปจะไป
<laughs> คุณได้อยากทำไหมคะ อ๋ออยากทำเหมือนกัน อยากไปช่วยอยาก
speak Japanese กับเขาเออใช่แต่ว่าเสียดายไม่ได้ไปช่วย
Japanese อ่าอาริกาโต เออ
เออ
ก็เรียงเรียงเราก็ยังมีการแบบไปลงพื้นที่เนาะแบบว่า คือฝ่ายทุนเนี่ยมันยังมีการทุนฝึกศึกษาแล้วก็ทุนฝึกอบรมที่จะมีการเปิดหลักสูตรอยู่ตลอดเวลาเรียกได้ว่ามีทุนที่มอบให้แก่ข้าราชการไทยแล้วก็มีทุนที่มอบให้แก่ประเทศ
คู่ร่วมมือใช่ไหมครับถูกไหมเออใช่คู่ร่วมมือ
คุณร่วมมือถูกต้องขอบคุณค่ะ สอนใหม่หรือเปล่าเมื่อกี้
ครับโอเคแล้ว คือเหมือนพวกท่านก็พูดมาแล้วว่าเออแบบได้ทำงานอะไรเนาะแล้วแบบว่าอย่างเงี้ยสิ่งที่ท้าทายสิ่งที่แบบว่าเป็นแบบเออแบบอะไรที่แบบโอ้โหมันแบบ ดูแบบเออดูยากอะไรอย่างเงี้ยแบบสำหรับการทำงานอะมีไหมครับอยากให้แชร์ประสบการณ์กันหน่อยเออ
ค่ะก็คือสำหรับความท้าทายนะคะพอเราเข้ามาทำงานเนี่ยแรกๆเราอาจจะรู้สึกว่ากดดันตัวเองอาจจะเกรงไปบ้างเพราะว่าหนึ่งคือพอเราเริ่มเข้ามาทำงานเนี่ยเราจะต้องมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นหลายๆอย่างก็คือเราต้องแบบว่าเอ่อมีวินัยแล้วก็ต้องแบบ เอ่อจัดการกับปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ด้วยอ่ะก็อาจจะท้าทายสำหรับมือใหม่อย่างพวกเราที่เป็น intern
ใช่
แล้วก็ส่วนเรื่องแบบว่า พอมันเป็นอะไรใหม่ๆอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็อาจจะรู้สึกกดดันตัวเองหรือว่าเครียดกับตัวเองอะไรเงี้ยก็คือจะต้องจัดการกับเอ่อปัญหา mental health ของตัวเองด้วยเพราะว่ามันก็สำคัญเนาะถ้าสมมุติว่าเอ่อปัญหา mental health อย่างเงี้ยมันอาจจะมาส่งผลต่อประสิทธิภาพงานของเราด้วยก็ได้
อืม
work life balance เนาะใช่ไหม
หลักๆก็คือเรื่องการปรับตัว
ใช่ต้องปรับตัวแล้วก็แบบพวกสังคมใหม่ๆอย่างเงี้ยพอเราเข้ามาทำงานใช่ไหมคะเราก็ต้องเข้าสังคมด้วยสังคมในที่ทำงานก็อย่างเช่นเอ่อได้รู้จักเพื่อนๆใหม่แล้วก็มีพี่ๆที่ทำงานน่ะคือเราก็ต้องเป็นคนที่ต้องเข้าหาสังคมก่อนใช่เพราะว่าสำหรับคนที่เป็น
ได้ไหมอืม อืม
introvert อะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้อง เอ่อเขาเรียกว่าไงถีบตัวเองขึ้นมาแบบว่าโอเคเข้าหาสังคมก่อนเพราะว่าเราต้องขอความช่วยเหลือจากพี่ๆในกรมแน่นอนแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆด้วย
อ๋อ feel นั้น
แล้วความท้าทายด้านภาษามีไหมเป็นไง
ด้านภาษาก็อย่างเช่นแบบอาจจะใช้ภาษาอื่นด้วยอะไรอย่างนี้แน่นอนก็ต้องมีนะคะเพราะว่าเป็นกระทรวงต่างประเทศแล้วก็ในการทำเอกสารนี้ค่ะภาษาก็สำคัญเหมือนกันอย่างที่เขาเรียกว่าภาษาราชการเนาะเพราะว่า
อืมถูก
ในเอกสารนะคือภาษาราชการเนี้ยเราก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่เหมือนกันหมดเลยใช่มันจะไม่ใช่ภาษาที่เราใช้เรียนกันเนาะเออแล้วก็พวกแบบรูปแบบเอกสารอะไรอย่างเงี้ยลำดับขั้นตอนคือเราก็ต้องแบบว่าเรียนรู้ใหม่แต่เขาก็จะมีระเบียบมีอะไรมาให้เราอ่านแล้วก็พี่ๆจะคอยสอนก่อนหน้านี้อยู่แล้วใช่
จริงถูก อืม
ก็ขอเสริมนิดนึงค่ะ ความท้าทายของเราก็คือการที่มาฝึกงานไม่ตรงกับสายที่เรียน เราก็จะได้เจออะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอในชีวิตประจำวันอย่างแน่นอน ก็อย่างเช่นเอกสารราชการที่ผักกาดได้บอกไป หรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความร่วมมือ ความร่วมมือระหว่างประเทศ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เราก็จะได้เจอเรื่องพวกนี้ แต่ว่าก็โชคดีค่ะที่แบบเหมือนพี่ๆทุกคนพร้อมที่จะสอนงาน พี่ๆทุกคนแบบเอ็นดูพวกเรา แล้วก็มีเพื่อนๆทุกคนที่น่ารักพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือกันตลอดเวลาค่ะ
จริง ใช่ครับแต่ว่าอันนี้ผมรู้สึกว่ามันก็มีความท้าทายอีกอันหนึ่งที่ทุกคนน่าจะเป็นกันหมดก็คือ ตื่นไม่ทันเนาะเพราะว่าคือปกติเวลาเรียนเก้าโมงครึ่งเนี่ยคือปกติเก้าโมงครึ่งตื่นเก้าโมงครึ่งแต่อันนี้มาทำงานคือต้องมาแปดโมงครึ่งก็คือต้องตื่นตั้งแต่หกโมงอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือเป็นความท้าทายที่แบบ เออมันท้าทายมากเพราะว่าถ้าเราตื่นไม่ทันนี่เรามาสายเราจะโดนแบบหัวหน้างานว่าอะไรเงี้ยใช่ครับ
แต่ถ้าเรามาสายเนี่ยงานที่เรารับผิดชอบมันก็อาจจะแบบ ไม่สำเร็จลุล่วงหรือเปล่นอกเหนือจากการที่จะโดนว่าแล้วอะไรเงี้ยเรายังมีหน้าที่ของตนเองในการรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีเนาะ
ใช่ก็คือต้องเหมือนว่าความรับผิดชอบเราต้อง ใช่ก็ต้องความรับความรับผิดชอบเราก็ต้องมากขึ้นเนาะเออ
อ่าใช่ความรับผิดชอบต้องมาอันดับหนึ่ง
ใช่ใช่ครับถูกแล้ว
อ่าถูกต้องในการทำงานนะคะก็อ่ะเพื่อนๆแชร์เรื่องความท้าทายไปแล้วทีนี้ ไหนลองแชร์เรื่องความประทับใจหน่อยได้ไหมว่าเอ้ยเราฝึกงานก็กำลังจะจบ period ฝึกงานกันแล้วเนาะก็อยากจะแบบลองแชร์ไหมว่าแบบมีความประทับใจอะไรกับกรมความร่วมมือระหว่างประเทศบ้างค่ะ
จะร้องแหละคือแบบโอ้โห เศร้าเอ้ย
อย่าเพิ่งลองนะคะที่ฉันพูดก่อน ก็จริงๆแล้วเนี่ยคือความประทับใจเนี่ยมันเยอะมากอ่ะมันมันมันเยอะจน วันนี้พูดวันหนึ่งก็ไม่หมด ขนาดนั้นเลยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยหลักๆเลยก็คือเรารู้สึกว่าเราได้ ได้ออกมาจาก comfort zone ได้ทำอะไรในสิ่งที่เราไม่เคยทำเราว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันมันมันพิเศษมากๆสำหรับการฝึกงานเรารู้สึกว่า goal ของเราอันนึงในการมาฝึกงานคือได้ลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำ ซึ่งอย่างที่ประกาศหรือว่ามีหมีหรือเพื่อนๆเนี่ยได้พูดกันมาเนาะ กรมเนี้ยมันมันได้ทำมันได้ให้เราเนี่ยได้ลองได้ได้ลองทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันยากแล้วมันก็ท้าทาย เช่นการใช้ formal language ใน official document อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เวลาเราเรียนอะเราเราเราไม่ได้เจอมันอยู่แล้วเนาะซึ่งสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าโอเคถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำงานราชการในอนาคตแต่ formal language มันเป็นสิ่งสำคัญอะ ซึ่งมันมันเป็นสิ่งที่มันเป็นทักษะติดตัวของเรา เนาะรวมถึงทักษะการทำงานเป็นทีมทักษะการสื่อสารเนาะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราได้รับมามากขึ้นมากขึ้นกว่าตอนที่เราได้เรียนหนังสือ เรารู้สึกว่าอันนี้มันคือประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงซึ่ง เราก็ต้องแบบขอบคุณทางทางไทก้าเนาะที่ทำให้เราแบบได้มีประสบการณ์ตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นทำให้เราได้กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆกล้าที่จะเผชิญอะไรในสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยเผชิญอยู่อ่าก็ประมาณนี้อืม
ใช่คือในเรื่องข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 องว่างอะไรพวกเนี้ยที่แบบพี่เขาให้มาเนี่ยก็คือมีเยอะมากก็คือเดี๋ยวจะบอกให้เลยก็คือ ทุกๆกองเนี่ยเขาจะมีแบบว่าจะมีโต๊ะกลางกันแล้วแบบว่าในโต๊ะกลางอ่ะก็จะมีขนมอะไรของกินวางไว้เต็มคือเป็นของที่เอาไว้แชร์กันได้ก็คือใครอยากใครอยากกินก็มาหยิบได้เลยอะไรเงี้ยก็คือแบบและยิ่งตอนที่พี่ๆเขาไปแบบต่างประเทศมาแล้วเขากลับมาเขาซื้อของฝากมาอะไรเงี้ยคือของแบบคือน่ากินมากแล้วก็กินไปเยอะจนแบบเออเราก็อิ่มเลยเพราะเรามาฝึกงานก็คือเหมือนเราได้อิ่มท้องไปด้วยน้ำหนักขึ้นอีกเออใช่
จริง พูดถึงเรื่องของกินเนี่ยจะบอกว่าที่ไทก้าของเราเนี่ยเราเราเรามาทำที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ว่า อ๋อใช่
อันนี้ต้องพูดก่อนนะไม่ใช่ไม่ใช่กระทรวงต่างประเทศ
เออ ใช
หลายๆคนจะเข้าใจว่าไทก้าเราเนี่ยอยู่ในกระอยู่ที่ศรีอยุธยาที่กระทรวงใหญ่หรือเปล่า
่ ใช่
ไม่ใช่เราอยู่ที่ศูนย์ราชการอาคารบีเนาะซึ่งอาคารบีเนี่ยจะต้องจะชอบมีตลาด
ใช่จัดงานบ่อยมาก
ขายอาหารอ่าถูกต้องซึ่งอันนี้คือแหล่งความอุดมสมบูรณ์ของเรา
ใช่ ถูก
ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ที่สิ่งที่อาจจะไม่ได้มีเหมือนเราขนาดนั้นเอ
ใช่แล้วแน่นอนว่าทุกร้านอร่อยทุกร้านอร่อยอาหารอืม
แล้วเรามีโรงอาหารเรามีโรงอาหารสามโรงนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่พิเศษมากๆคือ ดูจากพวกเราทุกคน
ใช่ ใช
ที่
่
ในหนึ่งในในในหนึ่งเดือนกินไม่ซ้ำกันทุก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 วันเลยนะคะเพราะว่าเราได้กินอะไรใหม่ๆตลอดเวลาประมาณนี้
แล้วเรื่องของการเดินทางก็เหมือนกัน การเดินทางก็คือเรามีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ M เอ่อ เอ็ม อาร์ ที เนาะลงลงศูนย์ราชการได้เลยคือแบบถึงเลยแล้วเราก็แค่ต่อรถ shuttle bus อันนี้ก็ฟรีเหมือนกันก็คือแบบแล้วมาบ่อยมากมาถี่มากแบบได้ขึ้นเลยอะไรเงี้ยก็แบบว่ามันเป็นการอำนวยความสะดวกในการทำงานเนาะนอกจากนี้ก็คือมีเพื่อนเราขับรถมาเหมือนกันแล้วมีมีที่จอดรถด้วยใช่ไหมที่จอดรถเสียตังค์ไหม
ที่จอดรถฟรีนะคะขับมาได้
ใช่เห็นไหมก็คือคือที่อื่นก็เทียบไม่ได้แล้วก็เออที่เนี้ยก็คือแบบที่จอดรถฟรีอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบว่าเป็นตัวเลือกเผื่อใครแบบเอออยากขับรถมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเออถือว่า
ก็คือต้องมาฝึกงานที่กรมความร่วมมือระหว่างประเทศเท่านั้นถึงจะได้ประสบการณ์แบบนี
ใช่เท่านั้น ถูกต้องครับโอเคเอองั้นเราก็ถึงช่วงท้ายๆรายการแล้วเนาะเราก็จะอยากให้เออเพื่อนๆเราเนี่ยเออฝากฝากมีอะไรจะฝากบอกต่อน้องๆที่จะมาฝึกงานในอนาคตหรือว่าคนที่สนใจในกรมความร่วมมือของเราเนี่ยครับอยากให้เออ
้
บอกหน่อยว่าเออมีอะไรที่อยากจะบอกต่อครับ
ค่ะสำหรับใครที่กำลังลังเลนะคะว่าจะฝึกงานที่ไทก้าหรือว่าเป็นสายงานราชการดีไหมก็อยากจะบอกว่าคือไม่ต้องกังวลว่าแบบจะมาเจออะไรที่แบบยากหรือว่าท้าทายสำหรับตัวเราเกินไปเพราะว่าคืออย่างที่บอกไปว่าถึงแม้มันจะเป็นอะไรใหม่ๆเนาะแต่ว่าพี่ๆเนี่ยก็คือจะสอนเราตลอดก็คือจะคอยช่วยสอนคอยบอกเราตลอดแล้วก็พวกแบบเรื่องอะไรต่างๆที่เราแบบขาดตกอะไรเงี้ยพี่ๆเขาคอยช่วยเราอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ work life balance ที่นี่ดีไม่แพ้ที่ไหนแน่นอน เพราะว่าเราเลิกงานตรงเวลานะคะสี่โมง
ตรงเวลา
สี่โมงครึ่งคือได้กลับบ้านเลยเนาะ
ครึ่ง ใช่
สามารถลุกได้เลย
หลังจากสี่โมงครึ่งหรือว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆกับพี่ๆเพื่อนๆอีกก็ได้อย่างเช่นไปเดินที่ลู่วิ่ง
ชั้นสี่
หรือว่าอาจจะตีแบดเล่นเกมอย่างกองเอ่อความร่วมมือก็จะมีอูโน่กองทุน
ความร่วมมือของพวกเรา
กองทุนจะมี
ก็จะมี werewolf ค่ะประมาณนี้
ค่ะก็ฝากถึงน้องๆที่ยังกลัวแล้วก็ลังเลอยู่นะคะก็คือเหมือนทุกๆคนคือก้าวแรกมันยากเสมอค่ะแต่เชื่อว่าก้าวต่อไปของน้องๆจะทำได้ดีมากขึ้นแน่นอนค่ะ
มีอะไรอยากจะเสริมไหมคะ อ่ะมีมีมี
อ่าวีค่ะสำหรับน้องๆที่ไม่ได้เรียนรัฐศาสตร์มาแล้วอยากมาลองฝึกงานที่ไทก้าก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆค่ะในการแบบที่จะได้มาลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่เราจะไม่เคยเจอมาก่อน ก็ยังไงก็ให้ไทก้าเป็นหนึ่งในตัวเลือกของน้องๆด้วยนะคะ
ก็เพื่อนๆคือพูดไปหมดแล้วไม่รู้จะพูดอะไรก็เอาฝากนิดนึงแล้วกันนะคะว่าเอ่อถ้าใครที่กำลังสนใจหรือว่ายังไม่
จริง
ยังไม่มีตัวเลือกในใจก็อยากจะให้ไทก้าเนี่ยเป็นตัวเลือกที่
อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจ
ดีเราเราเรารู้สึกว่าไทก้าเนี่ยเป็นเป็นตัวเลือกที่ดีเลยในการที่จะเป็นเอ่อ
ใช่
workplace ที่ทำให้ทุกคนได้ท้าทายเอ่อความสามารถของตนเอง
ใช่ได้ประสบการณ์ที่ด
แล้วก็ได้ฝึกฝนพัฒนาทักษะของตนเอง
ี
ในการฝึกซ้อมก่อนที่จะลงสนามจริงกลายเป็น first jobber
ใช
มนุษย์เงิน่เดือนนะคะ
ถูกต้องเลยครับงั้นเราก็หมดเวลาของการเมาส์มอยของพวกเราแล้วเนาะเราก็เสียดายมากใช่อยากเมาส์อีกอยากอีกอยากได้อีกสักสามชั่วโมงเราจะได้แบบเออเมาส์ให้เต็มที่อะไรอย่างนี้อืมก็ขอขอบคุณผู้ฟังทุกคนนะครับที่ยังคงรับฟังกันจนถึงเออจบรายการนะครับทางไทก้าเรานะครับมีช่องทางในการเอ่อติดตามรายการนะครับอยู่สองช่องทางครับก็คือช่องทางแรกนะครับจะเป็นผ่านวิทยุสราญรมย์นะครับ
เสียดายอยากเมาอีก
เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้ากิโลเฮิรตซ์ครับอันนี้ออกอากาศทุกวันจันทร์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ค่ะ ช่องทางที่สองนะคะ สามารถรับชมได้ผ่านทาง Facebook ที่ชื่อว่า TICA Cooperation กรมความร่วมมือระหว่างประเทศ หรือว่า สรานโรม Radio ค่ะ
ครับวันนี้พวกเรา
ไม่ขอช้าง ไม่ขอม้าแต่ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไม่ขอม้าแต่ขอลาไปก่อน ขอบคุณ